ใครหลายคนกันเลยตัวเอามา
มาก็มา
คุณยายบ่ได้มา
ติดเสาบ่ติดเสาบ่
โอ้
ไม่ไปถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
มามาทายมาทายมาหอดทาย
ให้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 ทายแล้วเนี่ย
อุ้ยลูก
เดี๋ยวเอาเดียว
อ้าว
ขอยืดยืดกลางไงขอยืดกลาง
เออให้ลูกมีเลย
แล้วก็ยังกันหนีคือกัน
เออ FC FC FC
เดี๋ยวเอาเทละอันก็ได้เอาเทละอัน
นั่งกันนั่งกันนั่งกัน
มองกล้องที่ได้มองไปทางเดียวกัน
เออมองไปทางเดียวกันนะมองกล้องผีนะครับเด้อเดี๋ยวมองกล้องของผมเด้อ
เป็นไงวะคือบ่ได้วะ
มอง
ไปไปขึ้นที่ปันสูงอยู่
ตรงยืนหน้าตรง
มาครับมามองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอย่าขอไล่ตังค์โอ้ไล่ตังค์เลย
ปกติคือบ่ได้
เอาหนึ่งสองสามเอาครับผม
อ้าวกล้องนี้ได้แล้ว
เอากล้องนั้นนะครับอันนี้
เราใกล้เราเรียกว่าเรียกกัน
อ๋อหมู่หมู่บ้านเดียวกัน
สามหนึ่งสองสาม
โอเค
ขอบคุณหลายครับ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้วัด
เห็นได้กันคือ
เหมือนเรา
วัดใต้ได้ไปบ่วัดใต้สามัคคีงานลอยกระทงเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้เขาพาไปกับไปแล้วก็นี่
เรียกพฤศจิกาเรียกพฤศจิกา
น้องน้องน้องจำไม่ได้แล้วครับ
อืมคิวงานเนาะมันหลายเนาะจากบ้านแต่
วันนี้งานอันนี้
จากบ้านไหนเนี่ยคิวงาน
เขาไปบ้านได้
อะ คุณแม่มาแต่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
พูดแล้วมันจะน้องแค่เมืองจันทร์บุญค่ะ
น้องแคนบ้านน้องแคนใหญ่บ่
บ้านน้องแค่ใหญ่
โอ้ผมผมก็อยู่เมืองจันทร์คือกัน
ใจอยู่บ้านใด
บ้านทุ่มบ้านทม
บ้านทม
ครับบ้านทุ่มบ้านทมน่ะ
บ้านทมบ้าน
จ้า แต่ว่าบ่ได้ไปบ้านครับเพอเดี๋ยวผมสิกลับกรุงเทพมากับลูกเนี่ยมาส่งลูกสาว
นี่เพิ่นบ่ได้ไปเล่นหม่องใดบ่
บ่ครับช่วงนี้ว่างอยู่เมื่อคืนก็ไปเรียนอยู่พุ่นแล้วบ้านแพงพุ่นแล้วครับ
มาเมื่อคืนนี้
อืม
ดีแล้วครับมาวันนี้แต่
วันนี้น้องพักครับผม ครับเดินทางปลอดภัยทุกคนครับผมจ้าเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาหัวไก่กันเลย
เดี๋ยววันที่หนึ่งไม่บุญใหญ่น้ำกัน
ครับครับผม
หนึ่งพฤศจิกาบุญกฐิน
บุญกฐินนี่วัดเออนั่นแหละครับ
บุญใหญ่น้ำ
ลูกสาวแม่หน่อยเพิ่นเป็นเจ้าภาพพ่อเอก
แต่ก็ซื้อเลขเพิ่นอยู่เด้อ
เวลาไม่บุญใหญ่น้ำกันบุญกฐินวันที่หนึ่ง
ซื้อเลข
ศูนย์เก้า
ครับผมสวัสดีครับมาจากไหนครับ ครับสวัสดีครับ ไปใส่ครับเนี่ย สังฆทานทางไหนทางพุ่นบ่อ๋อน้องอยู่อยู่ครับ แต่ว่าโอ้เต็มกระบะเต็มถ่ายเลยตัวนี้มาดจะบ่ ฮะอ๋อ
ยอดเองใจเจ้าเยอะ
มี มี มีรถอันนั้นบ่เดี๋ยวมีรถมาโชเฟอร์ลงบ่
มาบอดีจะสอน
อ๋อ
อ้าวกับอุ๋งอิงเราไปเป็นเล่นอยู่บ้านสำโรงเด้
อ๋อถ่ายรูปบ้าน อ๋อ
โอ้แหน่บ่แม่น มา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 ถ่ายรูปน้ำเน็ตสวัสดีค่ะ มาที่แล้ว
มาลงแล้วคืนเนี่ย
ให้น้องเขาถ่ายชูชูถ่ายพ่อเขาหน่อย
รถมาเด้อบัดนี้โชเฟอร์รถมาเด้อเฝ้า
อ่ามองกล่องนี้เอาเอามองกล่องนี้
แต่ว่าคนเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวลูกไปเจอ
ได้บ่โอ้ได้บ่บ่เป็นหยังดอกผู้ใหญ่จอดได้ ให้ให้ผู้ช่วยไปก่อน <laughs> รถพ่อชิตะ <laughs> กลัวพี่องค์หญิง
ไม่ต้องกลัวรถพี่เขาไม่ว่า
เออ
อาชาเบียน่ะเอาไปยายอาไทยสองคนกับพี่นางก่อน
แย่มันผ่านมาเหรอครับแย่ทางผ่านมาเหรอครับ
มาแต่สังฆทานอยู่บ้าน
อ๋อเพื่อผ่านมา
เอาครับหนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะแฟนคลับ FC เพิ่นไปเฮ็ดบุญสังฆทานเพิ่นนั่งรถผ่านหน้าบ้านลูกสาวนะครับ เพิ่นก็เลยแวะมาทักทายถ่ายรูปกับลูกสาว จ้าเดินทางปลอดภัยครับ คุณแม่ ทุกคนเด้อครับเด้อเดินทางปลอดภัยจ้า เดี๋ยวจังใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สวัสดีครับผม